สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาช้านิดนึงฮะพอดีวันนี้ติดประชุมหลากหลายมากมายนะครับเจอผมป๊อป วีระพลนะครับใน BT Channel ของเรานะครับ ฟุตบอล <coughs> เมื่อคืนนี้ ผมให้ลิเวอร์พูลแอตมาดริดเสมอกันสุดท้ายลิเวอร์พูลชนะ3-2นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งผมผิดนะฮะผมให้ทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ชนะอาแจ็กได้อาแจ็กชนะดอร์ทมุนด์ 4-0 เลยนะฮะเกมรับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้มีปัญหาจริงๆนะครับมาค่ำคืนวันนี้ฮะผมดูไปที่ทางฝั่งของ บาร์เซโลนาครับเจอกับดินาโมเคียฟนะฮะในค่ำคืนนี้ครับใน การเล่นที่คัมป์นู บ้านของตัวเองนะครับสำหรับทางฝั่งของบาร์ซ่านะครับวันนี้เป็นเกมที่ บาร์ซ่าฟอร์มการเล่นในลาลิกาสเปนดีขึ้นมานะครับวันนี้เชื่อว่าการเจอกับดินาโมเคียฟเนี่ยโอ้โหเด็กๆพร้อมมากในการสู้ตายนะครับผมให้ทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับชนะดินาโมเคียฟได้3-0เลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับแบร์เพอร์เหมือนกันก็คือเชลซีเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับทางฝั่งของเมาโม่นะครับเชลซีกำลังมั่นใจฮะเก่งมากเจอเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดนี่คือรอดมาได้ไงนะครับโดน ยิงกันหน่ำเลยแต่ว่า เอดูอาร์เมนดี้โกเหนียวจริงๆนะครับวันนี้เจอเมาโม่ครับสบายๆเห็นทูโก้บอกว่า จะให้ลูกากูลงมาเรียกความมั่นใจนะฮะหลังจากที่ยิงประตูไม่ได้มาหลายเกมนะครับเชื่อว่าวันนี้เชลซีเล่นในเดอะบริดจ์สบายๆครับชนะ 3-0 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น2คู่นี้ครับ ผมมองไปที่บาร์เซโลนาชนะดินาโมเคียฟและเชลซีถล่มเมาโม่ครับจัดไปนะฮะส่วนประเด็นใน TikTok นะฮะใครอยากดูก็ไปดูได้ใน TikTok หรือว่า search หาชื่อผมใน Google POPWERAPOL ได้เลยขอบคุณครับ